แม่นางจัดให้3ตัวแคนๆ แก้คืน น่าจะมา3ตัวตรงๆ ให้วิ่งรูดครบบนครบล่าง จวดกันต่อ 1 กุมภา 69 สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันกับสาวเมืองอำนาจ channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง แม่นางมาช้าแต่ก็มาเด้อค่ะ มาโค้งสุดท้ายเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเป็น FC ของแม่นางแน่นอค่ะ แม่เพิ่นว่าเพิ่นคายากหลายอย่างค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยคำนวณให้ช้าเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็กระซิบมาบอกว่า แม่ขอแก้มือเด้อ น่าจะแตก3ตัวตรงๆ แล้วแม่ว่า แม่เฮ็ดคักปานนี้ว่าซั่นว่า โอ้ย สมพรปากแน่เด้อค่ะ แม่แตก3ตัวแตก2ตัวไหลยาวๆคือเก่าเนาะค่ะแม่เนาะ ฝากกดติดตามช่องสาวเมืองอำนาจ channel แน่เด้อค่ะ เป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ของเซียนในช่องของสาวเมืองอำนาจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสูตรคำนวณเด้อค่ะ สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะพี่น้อง ขอบคุณแนวทางของแม่นางเด้อค่ะ ที่แบ่งปันในช่องของสาวเมืองอำนาจค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆคน เซียนทุกๆคนที่เป็นหลังบ้านที่ดีให้สาวเมืองอำนาจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่องเฮาบ่มีแม่นหลังหวยออก แนวบ่แม่นก็บ่เว้าพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องนำแน่เด้อค่ะ มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มาเบิ่งแนวทางของแม่นาง 1 กุมภา 69 กันค่ะ แม่นาง 1 กุมภา 69 สายวิ่งสายรูด วิ่งรูด 0 กับ 1 เด้อค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 1 ค่ะ 3 ตัวแม่เพิ่นให้มา 2 ชุดค่ะพี่น้องค่ะ 3 ตัว 2 ชุดค่ะ 349 735 ค่ะ 349 735 ตัดเล่นเด้อค่ะพี่น้อง ตัดเล่นกันบนล่างค่ะ 2 ตัวอีแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ถ้า 0 มา 01 03 04 05 ถ้า 1 มา 11 13 14 15 โอ้ แม่ลาวรูดเลยตัวนี้ ไปกลับบนล่างกันเด้อค่ะ กันพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีผู้ใดฮู้ได้ว่าตัวเลขสิออกตัวใดค่ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นแบ่งปันให้เฮา สูตรคำนวณของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจวดจ้าดฟาดบึ้มไปโลดค่ะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านได้เด้อค่ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ ช่องเฮาเป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะ แนวบ่แม่นก็บ่เว้าพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ มิฉะนั้นแล้วสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ เบิ่งแล้วเฮาก็พิจารณากันเอาค่ะพี่น้อง กันพลาดบนล่าง ตัดเล่นกันเอาเด้อค่ะ งวดนี้แอดก็ขอให้แตก 3 โต แตก 2 โต คือ 2 งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮงๆปังๆโชคๆมั่นๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ